ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเพื่อนๆทั้งหลาย ครับมาหน้าเส้นเคยเนาะมื้อนี้เนาะ เอ มาหวดสวน นะครับปลูกอ้อยปลูกถั่วปลูกมัน เอ มันแก้วมันเทศนี่แหละเนาะอย่างละเล็กละน้อยเนาะ ถั่วลิสงก็มี ถั่วฝักยาวก็มีเนาะกำลังขึ้นค้างพี่น้อง กำลังขึ้นค้าง ไอ้สายน้ำหยด คงจะซุ่มมันละคือ ไปปิดเครื่องกันปุ๊บ มองเปียกก็เปียกมองแห้งก็แห้งพี่น้องเอ้ย อ่า สายน้ำหยดน้องก็เป็นแนวนี้ละ หูหยดหูบ่แหละ อืม มองบ่หยดก็แห้ง มองมันหยดก็ซุ่ม เอาแหละเตี้ย เออถ้าจะมาหดเอากัน บ่แล้วง่ายเนาะส่วนมาก กำลังเท้าเขี้ยพี่น้องกำลังเท้าเขี้ยขึ้น อ่าใครเนี่ยข้าง ทั่วเฮ็ดสำบายซุมื้อนี้ ใส่ตานางโลดเนาะ ฝังหลักแล้วเฮ็ด ตานางมากางโลดมอง เออมองตาใหญ่ๆนี่ล่ะ เออ กำลังขึ้นเพิ่น กำลังขึ้นข้าง ถั่วเขียว นะครับพันธุ์ที่เคยปลูกกันละ อ่าเคยลง อ่าคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ ซุ่มเป็นหมากแล้ว เออตัวนี้ อ่ายังมันเป็นดอกกำลังสิเท้าเขี้ยขึ้นข้าง นะครับ อ่า สวยเลย ใส่ข้างเดียวเนาะถ้าใส่สองข้างสิดีอยู่ผมว่า เออตะนางใช่ไหมใส่ข้างนั่นแล้วก็ใส่ข้างนี่ ตีคู่ไปเลยนี่สิ แต่นึกเปียงเนาะ เออแต่ว่าทั่วจะขึ้นได้ได้ดีนะแต่ใส่สองข้าง อืม แต่โดยนี้ใส่ข้างเดียว นะครับ เอา มาติดปิดเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง แป๊บกำลังเอามา ยังแป๊บต่อไปอีกพุ่น ไถไม่ไว้ทาอยู่พุ่น โครงการมันสิปลูกมันแก้วเฮ้ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ปิดเครื่อง อ๋อแค่นี้ก่อนนะครับจะปิดเครื่องไว้ก่อน ครับผม สวัสดีครับ